กิจกรรมนะครับในเรื่องของการเวิร์กช็อปนะครับการ paint ลายว่าวลงบนตัวว่าวต่างๆนะครับ น้องๆหนูๆนะครับ หรือผู้ปกครองท่านใดนะครับที่ ช้อปปิ้งครบ 1,000 บาทนะครับ สามารถนำใบเสร็จมาทำกิจกรรม DIY นะครับ หรืออาจจะแวะเวียนมาเที่ยวที่บูธเรานะครับ เราก็มีว่าวนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ตัวละ 30 บาท ให้ไปนั่ง paint ลายตามจินตนาการสร้างสรรค์ความคิดนะครับ เพื่อเสริมทักษะความรู้นะครับทางด้าน จินตนาการแล้วก็ศิลปะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของประวัติความเป็นมานะครับของว่าวแต่ละภาคนะครับ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับ ในส่วนของภาคเหนือนั้นนะครับทำไมถึงชื่อว่าว่าวพระร่วงนะครับว่าวพระร่วงคือว่าวอะไร หน้าตาเป็นอย่างไร สามารถมารับชมได้เลยนะครับ มีให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ประวัติความเป็นมาของว่าวพระร่วงนั้นนะครับ ก็คือเกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าว่าวพระร่วงนะครับ ก็คือเราใช้แทนคำสรรพนามนะครับของพระราชวงศ์พระร่วงเจ้านะครับ มาเป็นชื่อว่าวนะครับ เรื่องเล่าตำนานนะครับปรัมปราต่างๆ ก็มีมามากมายนะครับเขาบอกว่าพระร่วงทรงโปรดการวิ่งว่าวนะครับ มีคำกล่าวไว้ในพงศาวดารเหนือฉบับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ครับเขาบอกว่าถึงเดือนยี่พระราชพิธีอุษยาภิเษกเถลิงพระโคกิเลี้ยงเป็นนักขัตฤกษ์หมู่นางในได้โดยการฉุดชักว่าวหาวฉะนั้นแล้วนะครับคำว่าว่าวหาวนั้นก็คือบ่งบอกถึงความเป็นว่าวสุโขทัยนั่นเอง เรามีเสียงเงามาให้ฟังด้วยนะครับทำจากพันไม้สักทองนะครับ